สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาอยู่ไกลถึงจังหวัดนครราชสีมานั่นเองหรือว่าโคราชนั่นเองนะคะ ตอนนี้โอมายืนอยู่ริมถนนนะคะเห็นไหม นี่คือถนนสีคิ้วชัยภูมินั่นเองนะคะ ที่ดินแปลงที่โอจะพาทุกท่านชมคืออยู่ตรงนี้ นี่ ติดริมถนนชัยภูมิสีคิ้วยาวถึง 120 เมตรโดยประมาณนะคะ ที่ดินแปลงที่โอจะพาทุกท่านชมคืออยู่ตรงนี้นะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมดเลยคือ 32 ไร่ 1 งาน 97 ตารางวานั่นเองนะคะ ทางเจ้าของนั้นต้องการขายนะคะ ในราคาไร่ละ 1,650,000 บาทอยู่ตรงนี้เลย แปลงนี้สวยมากนะ ไม่ได้ต่ำจากถนนมากนักนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นี่อยู่ตรงนี้นะคะ แปลงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลนะ 250 เมตร ถือว่าสูงมากๆเลยนะ แล้วก็หน้ากว้างเนื้อที่ 30 กว่าไร่ หน้ากว้าง 120 เมตร ก็ถือว่ากำลังพอเหมาะพอดีเลยนะคะ แปลงนี้ถ้าจะเอาเป็นความลึกแบบตรงๆเลยนะ ประมาณ 260 เมตร โดยประมาณนะ นี่ยาวไปเลย เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจาก ไม่ว่าจะเป็น Big C Global House หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลระยะทางนะอยู่ประมาณ 6 ถึง 10 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าเราจะไปสถานที่ท่องเที่ยวก็สามารถไปได้ เข้าโคราชก็สามารถเข้าทางนี้ได้เช่นกันนะคะ แปลงนี้นะคะ ลักษณะคือปัจจุบันเนี่ยได้มีการทำ เขาเรียกอะไรปล่อยเช่าให้ทำมันสำปะหลังนั่นเองอยู่ตรงนี้นะคะ หรือถ้าใครที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะ สังเกตจากโรงงานตรงนี้เป็นโรงงานที่บดพวกเขาเรียกอะไรตัว ก้านของ ต้นมันสำปะหลังอะคืออยู่ตรงนี้ คือบดทำปุ๋ยอะค่ะอยู่ติดกันเลยนะคะ แปลงนี้สามารถทำธุรกิจได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะทำเป็นปั๊มน้ำมันตลาดนะคะ เพราะว่าตรงนี้อยู่ในชุมชนเหมือนกัน ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากการไฟฟ้าด่านขุนทดก็จะอยู่ประมาณ 500-700 เมตร อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองใครอยากมาชมก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้นะคะ จุดสังเกตอย่างที่บอกนะ อันที่หนึ่งก็คือการไฟฟ้าด่านขุนทด 500-700 เมตร อยู่ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามการไฟฟ้านะคะ หรือจุดสังเกตอันที่สองก็คือโรงงานบด ก้านมันสำปะหลังนั่นเอง เอาอย่างนี้เดี๋ยวพาไปชมดีกว่าลักษณะของที่ดินแปลงนี้เป็นแบบไหนไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงที่เราจะขายเรียบร้อยแล้วนะ ก่อนอื่นก็จะเริ่มจากถนนสาธารณะด้านหน้าเนาะนี่ สาธารณประโยชน์นะคะ ซึ่งเป็นถนนหลักนะคะ วิ่งระหว่างโคราชชัยภูมิสีคิ้วนะคะ นี่มีรถวิ่งตลอดเลยถือว่าเป็นถนนใหญ่นะคะ ตรงนี้เหมาะที่จะทำปั๊มทำตลาด หรือว่าจะทำเป็นที่ดินจัดสรรโครงการหมู่บ้านต่างๆ ก็สามารถทำได้นะคะ ไฟฟ้าผ่านด้านหน้าแล้วเห็นไหมนี่คือไฟฟ้าผ่านแล้วนะคะ อ่ะ นี่เลย ลักษณะที่ดินนะคะก็คือเป็นที่ดินที่ สูงต่ำเป็นเนินนะคะ ตามธรรมชาติของพื้นดินดั้งเดิมนะคะ ปัจจุบันก็ปล่อยให้นะคะ ชาวบ้าน เช่าทำประโยชน์ก็คือปลูกมันสำปะหลังนั่นเองนี่ ท่านใดสนใจซื้อนะคะก็คือสามารถที่ซื้อได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอทำสัญญาแบบ ติดสัญญากับคนเช่าทำมันไม่มีอย่างนี้นะคะ คือสามารถซื้อขายกันได้เลย เนื้อที่นะคะ อย่างที่บอกก็คือ 32 ไร่ 1 งาน 97 ตารางวานั่นเอง แปลงนี้นะคะ ใกล้ตลาดใกล้โรงพยาบาลนะคะ ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลายแห่งนะคะ ตรงนี้ นี่ เดินทางสะดวกสบายมากอยู่ริมถนนเลยนะ ใครที่สนใจก็ลองแวะเข้ามาดู เอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมจากบรรยากาศด้านหลังกันว่าลักษณะของที่ดินแปลงนี้เป็นแบบไหน แต่บอกก่อนว่าถ้าณเวลานี้ที่เรามายืนอยู่ตรงมองเห็นถึงลำตะคองนี่อยู่ตรงนี้นะคะ อ่างเก็บน้ำลำตะคองอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันดีกว่าไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินเข้าไปด้านท้ายสุดนะ เพื่ออยากให้ทุกท่านนั้นเห็นถึงบรรยากาศ ของสภาพที่ดินที่เราต้องการขายว่าเป็นแบบไหนเนาะแต่ที่แน่ๆบอกเลยว่าปัจจุบันคือเป็นมันไร่มันสำปะหลังนั่นเองนี่ เรากำลังเดินมาคือตรงนี้จะเป็นเรียกว่าถนนก็ได้นะแต่ว่าเป็นถนนที่ใช้รถวิ่งเข้าออกสำหรับคนที่ทำมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ถนนสาธารณะนะคะ นี่เลยค่ะเจ้าของก็พยายามพาเราดูหลักเขตนะหลักเขตทุกมุมชัดเจนหมดนะคะ ตรงนี้ทั้งหมดที่เราขายเนื้อที่ 32 ไร่ 1 งาน 97 ตารางวาเนี่ยรวมเลยนะเป็น7โฉนด ซึ่งเป็นพี่น้องกันเป็นญาติกันนะคะขายพร้อมกัน ใครสนใจนะคะรีบๆเข้ามาดูได้เลยตรงนี้ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าทำเลทองเหมือนกันนะนี่ เห็นไหม เดินเท้าเข้ามาจะขับรถเข้ามาก็จะใช้ระยะทางประมาณ 260 ถึง 270 เมตรนะไม่เกินคือจากหัวถึงท้ายเลยแต่รูปแปลงก็ตามที่โอขึ้นผังให้ทุกท่านนั้นชมนะคะ เดี๋ยวเราใกล้จะถึงด้านท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเริ่มลงมันสำปะหลังไว้บ้างแล้วแต่ก็คือเพิ่งจะเริ่มงอกเป็นต้นอ่อนเนาะยังไม่ใช่แบบว่า ต้นแบบ ใหญ่ นี่เลย อีกสักประมาณ 2-3 เดือนน่าจะเป็นต้นใหญ่แล้ว ตอนนี้นะคะโอก็เดินเข้ามา ด้านท้ายสุดของที่ดินแปลงนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะให้ทุกท่านชมบรรยากาศของที่ดินรอบๆก่อน นี่ที่ดินรอบๆของที่ดินแปลงของเราที่ขายนะ นี่ต่อจากด้านหลังก็คือ จะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะแต่ว่าณวันนี้เวลานี้คือเก็บข้าวโพดไปหมดแล้วนี่อยู่ตรงนี้ ที่ดินทุกแปลงที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยคือต่ำจากเราหมดเลยนะถือว่าแปลงที่เราขายเนี่ยสวยมากสูงกว่าเพื่อนนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นไร่ข้าวโพดหมดเลยนะคะรวมถึงด้านนู้นเดี๋ยวพาไปดูที่ยังมีต้นข้าวโพดอยู่ นี่ ส่วนที่ดินแปลงที่เราขายก็คือนี่อยู่ตรงนี้เลยแล้วก็โรงงานที่โอบอกก็คืออยู่นู่นเห็นไหม นี่เจ้าของนะคะก็พาเราชี้เขต ชี้หมุดนะคะ นี่ ลักษณะโดยรวมของ ที่ดินแปลงนี้นะคะที่เราพาชมก็จะประมาณนี้เลยนะปัจจุบันคือกำลังเป็นไร่มันนะคะมันสำปะหลัง นี่เลยค่ะ ลองไปชมภาพมุมสูงดูค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะถ้าใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ลาไปก่อนค่ะ